เที่ยวแล้ว
หัวตำเรามัน
ครับ ชนะเที่ยวเหรอ อ๋อโอเค มา โอเคนะ
ไอ้ก็ มันยังไม่ได้
ไอ้โก้ช่างนุ่นคุยกันหน่อยนึงนะ เอารายงานตัวหน่อยนึงชื่ออะไร
บังไฟโก้จำนวนสนุกเกอร์ครับ
โอ้โหวันนี้โก้จริงๆใช่ไหม
ครับ
ตกลงบั้งไฟแสนหรือบั้งไฟหมื่นเนี่ย
บังไฟโก้ครับ
<laughs> บั้งไฟโก้นะโอ้วันนี้ไม่ยุบเลยนะ ฮะ
ก็มีน้องเดินเบียดยกสามก็
ยกสามพอได้หือนิดนึงนะแต่ว่าก็เจอความเก่าไหมเอาชนะเก่าไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ต่อปอนด์หนึ่งนี่ไม่มีปัญหาเลยนะ ใช่ไหม
ครับ
ก่อนชกนี่กังวลอะไรไหม
ก็ไม่กังวลนะครับ
ผู้ชกก็ค่อนข้างที่จะสดนะ
สดเหมือนกัน น้องแกสดครับชนะติดต่อกันมาเลย
เราก็สด เราก็สดเหมือนกันวันนี้เราชนะลูกไหนอ่ะอาวุธเรา
ก็ ความแข็งแกร่งนะครับ
แข็งแกร่งนะหักล้มมานะ
ครับ
เอาพี่เอา
โดยรวมพอใจผลงานไหมครับไฟต์นี้
ก็พอใจครับแต่ว่าร่างกายยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับอันนี้มีเจ็บไปบ้าง
ไฟต์นี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
80% ครับ
80% อีก 20% จุดไหนเลย
ผมเจ็บขาซ้อมเต็มที่ไม่ได้ครับก็ฝืนมา
ถามนิดนึงครับบนเวทีครับจังหวะไหนที่เรารู้สึกกดดันไหม
ไม่กดดันครับเพราะ
มีอาชีพไหมวันนี้
น่าจะมีครับ
ประมาณเท่าไหร่พอทราบไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอ้ที่ว่าไอ้ซ้อมไม่เต็มที่เจ็บขาเนี่ยมันเจ็บตอนซ้อมใช่ไหม
ครับ
แสดงว่ามาชกนี่ไม่เต็ม 100%
ครับ
โอ้
มันซ้อมได้ไม่เต็มที่ครับ
เหลือซ้อมกี่วัน
ก็3 อาทิตย์ครับแต่ว่ามันอัดเข้าคอร์สไม่เต็มที่ครับ
3 อาทิตย์ อ๋อนี่ขนาดไม่เต็มที่นะโอ้โห
อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟชายมูลสนุกเกอร์ครับแล้วก็ช่างนุ่นศรีแก้วคอย support ครับ
ช่างนุ่น
ตอนนี้ weight ดีสุดเท่าไหร่ครับ
100 ปอนด์ 102ครับ
อยากแก้มือยอดกุมารไม่เคยแพ้ไว้ไฟก่อน
แก้ได้ครับ102ครับ
102
102ตั้งเป้าไงกลับมาแล้วเนี่ยกลับมากี่ไฟแล้วที่ชนะเนี่ย
2 ไฟครับ
2 ไฟกลับหลังปีใหม่นี้ใช่ไหมไฟหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ก่อนปีใหม่ไฟหนึ่ง
ครับผม
ตั้งเป้าไง ปีนี้
ไฟต่อไฟ
ครับ ก็จะทำผลงานดีๆไปเรื่อย
เอาล่ะครับ